สวัสดีครับอยู่กับผมฮีงกี้ลิ้นซิ่งครับ นี้เราจะมาดูพี่หมอตาลนะ ทำทางครับวันนี้ก็เป็นอีกวันครับ ที่ เราขับรถต้อมเอ๋ยใจเย็นครับรอคิตตี้นะ ขับรถต้อมเอ๋ยใจเย็นรอคิตตี้ครับ รอรถครับรถทำสีอยู่ครับเราก็รับจ้างเขาก่อน ได้ตังค์ใช้ไปครับ นี่ก็อยู่ว่างๆครับ เอา ไปทำทางเอา ฝั่งนู้นอาจารย์ชูก็ดึง slope แล้วครับ อาจารย์ชูดึง slope ฝั่งหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเขามาเจอรถคู่ใจอีกรอบครับมาตามครับ แต่ก่อนเขาก็ขับคันนี้นะ แต่ก่อนชื่อเฟซเขานี่หมอตารถไถซิ่ง ทั่วนี้เรียกไม่ได้ครับ ทั่วนี้เขาขับรถดำแล้วต้อง พิตารถดำซิ่ง เขาต้องเป็นอย่างนี้ครับ พอเขาได้ขับรถดำเขาก็เปลี่ยนชื่อเฟซครับ ต่อไปก็ขับรถแมคโครก็ พิตาล ล้อเหล็กนะฮะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ฝั่งนู้นก็อาจารย์ชูครับอาจารย์ชูดึง slope ช่วงยามเช้าอาจารย์ชูจะดึง slope นิดหน่อยแล้วก็ ค่อยลงมาเอ่อ ค่อยลงมาขุดดินต่อนะครับ ส่วนวิจารณ์ก็เป็นเอ่อ หน่วยซ่อมบำรุงทางครับ โอ้ย ผมเหยียบเกียร์เป็ดเลยเนี่ยทำทางเนี่ย จาน รองเท้าใครนะ จาน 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 เอา รองเท้าใครหล่นครับ จานกลบเลยครับ เรียบร้อย โอ้อาจารย์ชูดึงสโลปสวยเถอะ โอ้ มึงเจ มึงมึง อ๋อมาเราอาจารย์ชูเถอะ อาจารย์ชูเริ่มดึงสโลปแล้วครับ อ้าวอามน้อยมาแล้วครับอามน้อยร้อยลีลาครับ จานชูดึง slope ทางนู้นครับ หมอตามทำทางทางนี้ครับ เออ ช่วยกันช่วยกันพี่น้องช่วยกันช่วยกัน จานชูจะดึง slope ถึงไหนเนาะ เออ โอ้ เออ เนี่ยจานชูกินข้าวแล้ว ฮ่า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 อะไรชนหมาครับ โอ้โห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 ดีดมาโอ้ นี่ครับเราครับคันนี้เป็นวันที่สามครับ แทน พี่ต้อมหมอความครับเอ่อรอคิตตี้ไปด้วยเนาะ รอคิตตี้ไปด้วยเราได้มีงานทำไปด้วยนะครับก็ดีไปครับเพราะว่า ช่วงนี้มันหน้าฝนแล้วเนาะ เรามีงานทำใครจ้างเรามาเราก็มา เรามีงานทำรอรถที่ไปทำสีอยู่ก็ ดีครับ ว่าได้มีเงินใช้ด้วยเนาะ ไม่ทำเราก็ไม่มีเงินครับ เราเลยต้องทำครับ พอดีพี่ต้อมโทรมาตามพอดีว่า ขับรถให้หน่อยวันหนึ่งตอนแรกว่าวันเดียวครับ วันหนึ่งปุ๊บพอวันหลังมาวันที่สอง วันที่สองปุ๊บวันที่สามครับ ต่อไปก็มีวันที่สี่ครับเราจะขับรถอีก <laughs> ไม่แน่ครับ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ